ในขณะที่เจ้าชายวิลเลียมและดัชเชสแคทเธอรีนกำลังเสด็จเยือนมาเลเซียในขณะนี้ นิตยสารโครเซอร์ของฝรั่งเศสฉบับวันศุกร์ก็ได้ตีพิมพ์ภาพเจ้าชายวิลเลียมและดัชเชสแคทเธอรีนรวม4หน้า ซึ่งรวมถึงภาพเปลือยอกของดัชเชสแคทเธอรีน ภาพนั้นถูกถ่ายด้วยเลนส์ซูมระยะไกล จับภาพดัชเชสแคทเธอรีนทรงอยู่ในสระว่ายน้ำส่วนพระองค์กับเจ้าชายวิลเลียมดยุคแห่งเคมบริดจ์ระหว่างทรงพักผ่อนวันหยุดในแคว้นโปรวองซ์ของฝรั่งเศสเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ดยุคและดัชเชสทรงได้รับแจ้งเรื่องที่จะมีการตีพิมพ์ภาพเหล่านี้ระหว่างทรงเสวยพระกรยาหารเช้า ขณะเยือนกรุงกัวลาลัมเปอร์ของมาเลเซีย และตรัสแสดงความเสียพระทัยที่ความเป็นส่วนพระองค์ถูกละเมิด เว็บไซต์ของนิตยสารโครเซอร์ได้แจ้งล่วงหน้าว่าจะตีพิมพ์ภาพเปลือยอกของดัชเชสลงฉบับวันศุกร์นี้ และได้เผยภาพตัวอย่างเพื่อกระตุ้นให้คนอยากรู้อยากเห็น ซึ่งเป็นภาพดัชเชสทรงถอดชิ้นบนของบิกินี่ทูพีซสีขาว พร้อมกับบรรยายใต้ภาพว่าพระเจ้าภาพที่จะปรากฏไปทั่วโลก ราชินีในอนาคตของอังกฤษในสภาพที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน และจะไม่มีทางได้เห็นแบบนี้อีก คาดว่าสำนักพระราชวังอังกฤษกำลังติดต่อทนายความในฝรั่งเศสและพิจารณาทางเลือกทุกวิถีทาง เพื่อพิสูจน์ให้ได้ว่าภาพนั้นเป็นภาพจริงหรือไม่ก่อนจะดำเนินการขั้นตอนอื่นต่อไป ซึ่งในทางเลือกก็คือให้สาธารณชนช่วยตัดสิน และอีกทางเลือกคือปรึกษาทนายทั้งในอังกฤษและฝรั่งเศส เพื่อเจรจากับนิตยสารโครเซอร์และช่างภาพ ฝรั่งเศสได้ชื่อว่ามีกฎหมายว่าด้วยการรักษาความเป็นส่วนตัวที่เข้มงวดมากที่สุดแห่งหนึ่งในโลกทำให้เจ้าหน้าที่ประจำสำนักพระราชวังอังกฤษถึงกับช็อกเมื่อภาพที่ล่วงล้ำความเป็นส่วนตัวเหล่านี้ถูกเผยแพร่ ลอลองสปิโอบรรณาธิการของนิตยสารโครเซอร์บอกว่าเจ้าชายแฮร์รี่พระอนุชาของเจ้าชายวิลเลียมซึ่งทรงถูกถ่ายภาพเปลือยขณะทรงพักผ่อนที่ลาสเวกัสเมื่อช่วงต้นเดือนอาจจะรู้สึกเหงาน้อยลงเมื่อภาพของดัชเชสถูกตีพิมพ์ ขณะที่แหล่งข่าวในสำนักพระราชวังอังกฤษเปิดเผยว่าเป็นเรื่องน่าผิดหวังน่าเศร้าที่มีการแอบถ่ายภาพดยุคและดัชเชสทำให้หวนนึกถึงเหตุการณ์เมื่อ 15 ปีก่อนที่เจ้าหญิงไดอาน่าพระมารดาของเจ้าชายวิลเลียมทรงสิ้นพระชนม์เมื่อเดือนสิงหาคมปี 2540 จากอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่กรุงปารีสเนื่องจากถูกรถของช่างภาพปาปารัสซี่ไล่ล่าตามถ่ายภาพ